แค่ chelsea เปลี่ยนเจ้าของประวัติศาสตร์ที่เคยสร้างก็ถูกลืมเลือนไปในพริบตาครับ เพราะล่าสุดจากผลงานของพวกเขามันย่ำแย่เกินห้ามใจ บุกไปแพ้อาร์เซนอลแบบหมดรูป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ส่งผลให้ณตอนนี้ครับแฟรงค์แลมพาร์ดคุมทีมมาแล้ว แพ้ทั้ง หก นัดรวด ไม่มีแม้กระทั่งชนะหรือเสมอกับคู่แข่งได้เลย แน่นอนว่าเมื่อฟอร์มการเล่นมันเป็นเช่นนี้แลมพาร์ดคือคนแรกๆที่ต้องรับผิดชอบกับผลงานที่เกิดขึ้น แฟนบอลหลายๆคนครับมองว่าแลมพาร์ดเนี่ยประสบการณ์ยังไม่ถึงแท็กติกหรือการแก้เกมเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นจัดตัวผู้เล่นก็ชวนปวดหัวเหลือเกิน อย่างไรก็ตามครับผลงานที่มันเกิดขึ้นกับแลมพาร์ดเนี่ยสาวกสิงห์บลูเข้าใจว่ามันมีต้นตอมาจากทอดด์ โบลี่ทำไมแฟนบอล chelsea เลือกที่จะด่าและอยากหยุมหัวการบริหารทีมของทอดด์ โบลี่เจ้าของทีมคนใหม่มากกว่าจะไประเบิดลงใส่แฟรงค์แลมพาร์ดทั้งๆที่ก็ใช้เงินเสริมทัพให้กับสโมสรมากมาย วันนี้ครับสนาม INSIDE จะพาไปวิเคราะห์พร้อมๆกับทุกคนกันครับหนึ่งเลยครับคือการบริหารทีมแบบเร่งรีบทอดด์ โบลี่เนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร chelsea ต่อจากเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชครับเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งโบลี่ครับใช้เงินในการเทคโอเวอร์เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท จากทรัพย์สินอันมหาศาลครับเสี่ยทอดน่าจะเข้ามาสานต่อประวัติศาสตร์ของ chelsea ได้ไม่ยากโบลี่เองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในวงการกีฬามาก่อนแล้วครับด้วยการถือหุ้น Los Angeles Dodgers เป็นทีมเบสบอลครับในลีก เอ็ม แอล เอส ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถือว่าประสบความสำเร็จมากมายครับทั้งเรื่องการบริหารทีมเป็นแชมป์สายตะวันตกได้ถึง แปด ครั้งในรอบ สิบ ปี ไหนจะมีคว้าแชมป์ใหญ่ประจำซีซั่นอย่าง World Series เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้อีกด้วยครับดังนั้นครับประสบการณ์เรื่องการบริหารทีมของทอดด์ โบลี่เนี่ยไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลต่อให้จะมาจับงานบริหารทีมฟุตบอลเป็นครั้งแรกก็ตามเข้าใจครับการเป็นเจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยอยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าการทำงานของโบลี่เนี่ยดูเหมือนจะเร่งรีบมากเกินไปเพราะตั้งแต่โบลี่เข้ามาบริหารทีมเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างมากมายโดยเฉพาะการแยกทางกับบอร์ดบริหารชุดเก่าที่ทำงานในยุคของเซมีไปจนหมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คอดีตที่ปรึกษามารีนากานอฟสกายาอดีตผอ.สโมสรหรือบุสบักในตำแหน่งอดีตประธานสโมสรทั้งหมดครับการรีบไล่ทีมงานเก่าๆออกไปหมดเนี่ยโดยไม่มีแผนสำรองเอาไว้เนี่ยกว่าจะได้คนใหม่เข้ามาทำงานแทนเนี่ยก็ปาเข้าไปครึ่งซีซั่นแล้วครับซึ่งมันได้สร้างความหายนะให้กับทีมมากพอสมควรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งกุนซือคนที่สามารถพา chelsea กลับมายิ่งใหญ่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จหลังจากปลดทูเคิลกลับไปเลือกแต่งตั้งเกรแฮมพอตเตอร์จากไบรตันเข้ามาโดยเขาคงคิดว่าพอตเตอร์ครับจะมายกระดับให้กับ chelsea ได้ซึ่งจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยพอตเตอร์ก็ผลงานดีมากกับไบรตันจริงๆอันนี้ไม่เถียงครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างแบบรวดเร็วเนี่ยมันทำให้การปรับตัวเนี่ยต้องเพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณโค้ชต้องมาเรียนรู้กับนักเตะและนักเตะก็ต้องมาเรียนรู้กับโค้ชเช่นเดียวกันไหนจะเจอความกดดันที่ต้องประสบพบเจอ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็สายไปใช่แล้วครับเพราะการคุมทีมของพอตเตอร์ครับมันกลับแย่ยิ่งกว่าจากทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์กลายมาเป็นทีมกลางตารางแฟนบอลดูเกมการแข่งขันแบบห่อเหี่ยวเป็นโค้ชที่ไม่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับ chelsea เลยสักนิดนึงนั่นอาจสืบเนื่องมาจากโบลี่ครับหุนหันพลันแล่นรีบไปปลดทูเคิลแบบไม่ให้โอกาสแก้ตัวเลยสักนิดและเลือกไปแต่งตั้งพอตเตอร์เข้ามาซึ่งพอพอตเตอร์มาเจอกับความกดดันครับแบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนก็กลายเป็นออกทะเลหาทางกลับฝั่งไม่เจอกันเลยทีเดียวข้อสองครับการใช้ตังแบบเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพการที่เจ้าของทีมพร้อมทุ่มเงินแบบแหลกลานเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนบอลอยู่แล้วครับซึ่งโบลี่ครับก็ลงทุนลงแรงเสริมทัพให้กับ chelsea เนี่ยมากจริงๆโดยในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับการเสริมทัพของ chelsea เนี่ยใช้เงินไปเกือบสามร้อยล้านปอนด์แต่ว่ามันเน้นปริมาณมากกว่าที่จะซื้อคุณภาพเข้ามาการเสริมทัพของ chelsea ครับมันแย่กว่าเดิมแล้วที่สำคัญทำให้ตลาดนักเตะครั้งนี้มันวินาศครับเพราะโบลี่ควักเงินในกระเป๋าแบบไม่มีทรงทุ่มเงินแบบหน้ามืดไม่ลืมหูลืมตาโดยตลาดที่ผ่านมาครับ chelsea ใช้เงินไปทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาทหลายๆคนค่าตัวแพงแบบโอเวอร์ครับทั้งๆที่โปรไฟล์เนี่ยยังไม่ได้แตะระดับโลกขนาดนั้นอาทิมิโคไลมูดริกครับปีกตัวจี๊ดทีมชาติยูเครนมีค่าตัวสูงถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์หรือจะเป็นเอนโซ เฟร์นันเดสครับมิดฟิลด์ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกที่กลายมาเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวสูงสุดในเกาะอังกฤษที่ หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ด้วยกันด้วยค่าตัวแบบนี้ครับและเม็ดเงินที่มหาศาลในการลงทุนเนี่ยของ chelsea ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้นคล็อปตั้งคำถามว่าทำไม chelsea ถึงสามารถทุ่มเงินได้มากมายขนาดนั้นแบบไม่ผิดกฎเรื่องของ Financial Fair Play จริงอยู่ครับที่โบลี่เนี่ยศึกษาและซิกแซกในกฎควบคุมการเงินมาเป็นอย่างดีทำให้ chelsea เนี่ยจะไม่โดนลงโทษอย่างแน่นอนแต่คำถามก็คือต่อจากนี้เนี่ย chelsea จะต้องซื้อนักเตะในราคาที่แพงขึ้นหรือเปล่าเพราะเขาจะต้องโดนโกงราคาไม่ว่าคู่แข่งจะตั้งราคาขนาดไหนเชื่อว่าทีมงานโบลี่ก็พร้อมจ่ายเงินครับการเสริมทัพเยอะเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีในการซื้อใจแฟนบอล chelsea ของเสี่ยทอสแต่การซื้อมากมายขนาดนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการเอานักเตะเนี่ยมายัดเยียดกองรวมกันอย่างตำแหน่งกองหลังของ chelsea ณปัจจุบันนะครับมีมากถึงเก้าคนส่วนมิดฟิลด์เนี่ยแทบจะขี่คอกันตายครับรวมแล้วเนี่ยสิบสองคนด้วยกันขณะที่กองหน้าครับก็ยอมเช่าเจาเฟลิกซ์ในค่าตัวเนี่ยเกือบเกือบสิบล้านปอนด์ทั้งๆที่ไม่ได้มีสัญญาซื้อขาดเลยด้วยซ้ำการเลือกผ่าตัดทีมในช่วงกลางซีซั่นครับมันมีข้อเสียเต็มไปหมดเพราะความยากเนี่ยมันอยู่ที่การผสมผสานพวกนักเตะใหม่ให้เข้าขากับนักเตะที่มีอยู่โดยต้องไม่ให้บรรยากาศภายในทีมเนี่ยเสียไปด้วยเพราะมันจะต้องมีคนหลุดไปนั่งเป็นสำรองอย่างแน่นอนจึงไม่แปลกใจเลยครับที่มันมีข่าวเรื่องของทีมแตกบรรยากาศในห้องแต่งตัว หรือสปิริตของทีมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยแทบไม่เห็นเลย ซึ่งการเสริมทัพแบบไม่ลืมหูลืมตาครับมันก็จะส่งผลออกมาประมาณนี้ เมื่อผลลัพธ์ทุกอย่างไม่เป็นใจ ข้อสามครับคือการเลือกคนที่ใช่ อย่างที่บอกครับต่อให้แลมพาร์ดจะมีผลงานย่ำแย่แค่ไหน แต่แฟนบอลของ chelsea เนี่ยก็วิจารณ์ว่ามือไม่ถึง หรือว่าไม่น่าเอาชื่อเสียงมาทิ้งไว้ที่นี่อีกหนึ่งรอบเลย ไม่ได้ถึงขั้นจะขับไสไล่ส่ง เพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ยคงไม่มีใครกล้าเข้ามารับเผือกร้อนเหมือนที่แลมพาร์ดเนี่ยโชว์สปิริตอีกแล้วครับแต่สาเหตุที่อยากหยุมหัวโบลี่มากที่สุดนะครับก็คือการตัดสินใจเลือกแลมพาร์ดเข้ามานั่งแท่นกุนซือมากกว่า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวกับยูเลียน นาเกลมัน หรือจะเป็นหลุยส์เอลิเก้เข้าใจดีครับว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจยังไม่อยากมารับงานในชั่วโมงนี้ แต่การแต่งตั้งแลมพาร์ดเข้ามาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่โบลี่เนี่ยต้องรับผิดชอบ เพราะว่าแลมพาร์ดครับมือไม่ถึงจริงๆ เขาไม่ใช่โค้ชที่จะมากอบกู้ให้ chelsea กลับมาพังงาดอีกหนึ่งครั้งหนำซ้ำครับผลงานของแลมพาร์ดยังแย่กว่าสมัยพอตเตอร์คุมทีมเสียอีก ตอนนี้ผมว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ทันแล้วครับ จากทีมกลางตาราง ตอนนี้กลายมาเป็นทีมเหนือโซนตกชั้นแค่ เก้า คะแนน ผมยังเชื่อว่า chelsea สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ตกชั้นหรอกครับ แต่คำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนบอล chelsea อยากรู้และต้องการทราบมากที่สุดก็คือกุนซือคนต่อไปในซีซั่นหน้าจะใช่สำหรับสโมสรหรือไม่ เพราะมาริซิโอ โปเชตติโนที่มีข่าวล่าสุดกับทีมก็กำลังโดนกระแสแอนตี้แล้ว ดังนั้นครับมันเป็นงานยากสำหรับเสี่ยท็อดจริงๆ ที่จะซื้อใจแฟนบอล chelsea อีกครั้ง เพราะว่าเสี่ยหมีคนเก่าเขาทำไว้ดีจริงๆครับ ก็หวังว่า chelsea จะมีผลงานที่ดีขึ้นนับจากนี้นะครับ และนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามขอบสนามไปด้วยนะครับ จะมีคลิปดีๆมากมายมาเสิร์ฟทุกท่านผ่านหน้าจอครับ วันนี้ผมไฮไปก่อนนะครับ มาเจอกันครับผม สวัสดีครับ